จนถึงเดี๋ยวนี้ เจ้ายังอยากแต่งงานกับตี้จือหยวนไหม
ฝ่าบาท หม่อมฉันมีเรื่องจะกราบทูลเพคะ
ว่ามา
ตอนนี้ ไทเฮาจงอี้โหได้ตายเพื่อลบล้างความผิดไปแล้วคดีสกุลตี้ก็ควรจบเรื่องได้แล้ว แต่ทหารสกุลตี้ วิญญาณวีรบุรุษ 80,000 นายตอนนี้ยังเร่ร่อนอยู่ใต้เขาชิงหนานแคว้นซีเปยหวังว่าฝ่าบาทจะเสด็จไป นำวิญญาณ 80,000 ดวงกลับเมืองหลวงด้วยตนเองเป็นที่ประจักษ์แก่ใต้หล้า
แต่เท้าจี้ให้ฝ่าบาทไปแคว้นซีเปยเพื่อรับวิญญาณผู้ภักดีกลับเมืองหลวงด้วยตนเองกระหม่อมเกรงว่าจะไม่เหมาะ พระวรกายฮ่องเต้มีค่าจะลงแรงตามอำเภอใจไม่ได้ ในฐานะองค์รัชทายาทกระหม่อมยินดีไปชายแดนแคว้นซีเปยแทนฝ่าบาทพะยะค่ะ
หืม เจ้าจะไปแคว้นซีเปยเหรอ
พะยะค่ะ กระหม่อมยินดีจะถอดเครื่องแบบทั้งหมดไปรับวิญญาณผู้ภักดีกลับเมืองหลวง
รัชทายาท
ฝ่าบาท สกุลตี้ได้เป็นที่ประจักษ์วิญญาณวีรบุรุษกลับเมืองหลวงใต้ล่าได้เห็นเหล่าประชาชนได้รู้
เจ้าลุกขึ้นมาก่อน
พะยะค่ะ
ข้าจะปล่อยตัวลู่หมิงซี และจะอนุญาตให้เจ้าไปแคว้นซีเปย แต่ว่า ข้ายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะถามเจ้า จนถึงเดี๋ยวนี้ เจ้ายังอยากแต่งงานกับตี้จือหยวนไหม
กระหม่อมขอเพียงได้ช่วยฝ่าบาทปกครองอย่างเต็มที่ หวังเพียงให้ต้าจิ้ง เจริญรุ่งเรือง
เจ้าฝู
ฝ่าบาท
แจ้งประสงค์ของข้าลงไป เรื่องของสกุลตี้ ข้า จะกล่าวโทษตนเองต่อหน้าประชาชน รอตอนวิญญาณวีรบุรุษสกุลตี้กลับเมืองหลวง รัชทายาทจะถอดเครื่องแบบข้า จะลงโทษตนเอง ข้าพร้อมจะยอมรับผิดต่อใต้ล่า
ขอพระทัยฝ่าบาท